สวัสดีค่ะ เปิดคลิปแรกนะคะ การปั่นทริปภาคใต้ของเรา ซึ่งอันนี้ขอบอกก่อนเลยว่าจะมีหลาย อี พี และเราจะไม่ได้ไปปั่นจักรยานอย่างเดียวด้วย แต่ว่าที่แรกเนี่ยเป็นที่ที่เรียกว่าสวยจนต้องร้องซื้อแทบทุกจุดเลย เพราะว่าสวยแบบ unseen สวยแบบไม่น่าเชื่อเลยจริงๆว่าวิวบรรยากาศแบบนี้มันจะมีอยู่ในประเทศไทยด้วย นั่นก็คือตำบลเขาทะลุจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราได้ถอยอุปกรณ์ใหม่มาสดๆร้อนๆเลยสำหรับการถ่ายทำเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้มีภาพช็อตโดรนมั่งจะได้เห็นความงามของธรรมชาติ ดังนั้นค่ะน้อง ดี เจ ไอ Neo นะคะเป็นโดรนที่ตัวเล็กที่สุดในสกุล ดี เจ ไอ อันนี้เนี่ยเหมาะเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับการพกไปกับจักรยานเพราะว่าไม่กินเนื้อที่ ซึ่งในทริปนี้ค่ะเราก็จะได้เอาน้องเนี่ยมา test กันเลยว่า ดี เจ ไอ Neo โดรนตัวเล็กๆเนี้ยสามารถบินได้สูงขนาดไหนเผชิญลมได้ขนาดไหนเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันเลยในทริปค่ะ
เริ่มต้นออกจากที่พักมุ่งหน้าไปยังถนนข้ามจังหวัดระนอง ชมวิวในยามเช้าก่อนจะปั่นย้อนกลับมาที่สี่แยกเขาทะลุ จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปทางทิศเหนือเพื่อปั่นขนานไปกับทิวเขา ลัดเลาะไปตามแนวเขา ก่อนจะย้อนกลับมาบรรจบเข้าถนนสาย สี่หนึ่งสามเก้า สู่สี่แยกเขาทะลุ คราวนี้เลี้ยวซ้ายเพื่อปั่นชมบรรยากาศทางทิศใต้ และลัดเลาะกลับมายังที่พัก รวมระยะทาง สี่สิบสาม กิโลเมตร ออกจากที่พักบ้านอนันต์โฮมสเตย์ในเวลา แปดโมงเช้า ท่ามกลางสายหมอกที่สดชื่นบริสุทธิ์ ที่พักแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ฝายน้ำล้นบ้านช่องบอน เป็นเพียงที่พักไม่กี่แห่งในตำบลบ้านเขาทะลุ ออกจากที่พักเราเลี้ยวซ้ายปั่นไปตามถนนสาย ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนสายย่อยที่เชื่อมตำบลบ้านเขาทะลุกับจังหวัดระนอง ทางสายนี้แทบไม่มีรถยนต์สักคัน เหมาะกับการปั่นจักรยานมากโดยทางสายนี้เป็นทางภูเขาที่มีเนินขึ้นลงหลายลูกให้ได้เหงื่อกันตั้งแต่เช้า สโลปสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไต่ขึ้นเหนื่อยแต่ตอนลงได้ไหลอย่างมันๆ เมื่อปั่นขึ้นไปประมาณกิโลเมตรที่สามและมองวิวกว้างๆ ภาพแท่งภูเขาหินปูนที่โดดเด่นขึ้นจากทิวเขาลูกอื่นๆ ที่ถูกรายล้อมท่ามกลางสายหมอก ก่อนพระอาทิตย์จะสาดแสงทะลุก้อนเมฆลงมา นับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดวิวของเส้นทางนี้ เราเลือกที่จะปั่นมาแค่นี้ เพราะถัดจากนี้เส้นทางจะมุ่งสู่เทือกเขาชันๆที่โขดหิน มุ่งหน้าสู่จังหวัดระนอง และเมื่อมุ่งหน้าย้อนกลับ เราก็ได้เห็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของถนนเส้นเดียวกัน เพียงเรามองมันจากคนละทิศทาง วิวทิวทัศน์ที่เห็นก็เปลี่ยนไป มันคือความงดงามทรงเสน่ห์ของภูมิประเทศที่แตกต่าง ถนนเส้นเดิม เมื่อปั่นไปคนละทิศทาง ความงามก็เปลี่ยนไป เราปั่นจนมาถึงจุดที่มีคนปักหมุดใน Google Map ว่าถนนที่สวยที่สุดของเขาทะลุ และนี่คือทิวทัศน์ที่เห็นด้วยตา เขาหินปูนสองลูกทางซ้ายขวา และเทือกเขาทะลุที่เป็นกำแพงยักษ์ใหญ่อยู่ไกลออกไป ปั่นตรงไปเรื่อยๆ ถนนสายนี้จะพาเรามุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออก สู่เขาทะลุที่สูงใหญ่ดังกำแพงยักษ์ คำว่าเขาทะลุเกิดจากการที่ภูเขาลูกนี้มีรูเล็กๆหนึ่งรูอยู่ด้านบน ใกล้ยอดทางฝั่งซ้ายมือ หากมองเผินๆ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงจุดพิกเซลบนภาพ แต่ถ้าลองสังเกตดีๆแล้ว จุดนั้นแหละคือรูที่ว่า ในยามเช้าที่ดวงอาทิตย์เพิ่งจะโผล่พ้นขอบทิวเขา ภาพที่เห็นตรงหน้าอาจเป็นเพียงเทือกเขาเบลอๆที่เหมือนเราจะอยู่ไกล แต่หากตัดสลับไปยังช่วงยามเย็นที่พระอาทิตย์สาดแสงกระทบแนวเขาจริงๆ ภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเข้าสู่เขตสี่แยกเขาทะลุ ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางของตำบล มีร้านสะดวกซื้อ ตลาด เป็นจุดแวะเติมน้ำและเสบียงที่สำคัญ จะพลาดไม่ได้ เพราะหากพลาดแล้ว จุดต่อไปอีกยาว เราเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกเพื่อมุ่งหน้าไปยังทิศเหนือ ทางสายนี้จะพาเราขนานไปกับแนวเขาทะลุที่ตั้งตระหง่านทางขวามือแบบยาวๆ ด้วยความที่เราปั่นชิดไปกับแนวเขามากๆ และมีต้นไม้สูงริมทางฟุตเทจกล้องหน้ารถที่ได้อาจไม่ชัดเจนมาก เราเลยขออนุญาตขึ้นโดรนให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบชัดๆ เขาลูกนี้สูงแบบสูงตระหง่านและใกล้เรามาก ขนาดบินโดรนขึ้นไป สี่สิบ เมตร ยังแทบจะมองไม่เห็นยอด และเก็บภาพแทบจะไม่หมด แต่เมื่อหันโดรนไปอีกทาง นี่คือทิวทัศน์ที่ได้เห็น ไปกันต่อจะมีถนนเล็กๆที่ไม่มีชื่ออยู่ทางขวามือ งานนี้ใครกลัวหลงสามารถดาวน์โหลดไฟล์ BikeGPX จากลิงก์ที่เราแปะไว้ด้านล่าง ถนนสายเล็กๆนี้จะพาเราไปใกล้ชิดกับเขาทะลุยิ่งกว่าเดิม วิวของกำแพงสูงทางฝั่งขวา เป็นวิวที่ไม่ใช่ทุกเส้นทางจะมีแบบนี้ มันเป็นประสบการณ์ของการได้เข้าไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแบบใกล้ชิด ไม่ใช่แค่การมองเห็น แต่เป็นการได้พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น ได้สัมผัสและเป็นหนึ่งเดียวกับที่นี่ ในทุกๆวินาทีที่เราอยู่บนจักรยาน นอกจากนี้ทางเส้นนี้ยังพาเรามุ่งหน้าสู่จุดชมวิวหลายจุด หนึ่งในนั้นที่เราจะแวะพักคือถ้ำธารน้ำลอด แม้เราจะเพียงจอดพักไม่ได้เข้าไปดูถ้ำ แต่เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ ดี เจ ไอ Neo ให้เพื่อนๆดู ตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ชิดกับภูเขา เราลองขึ้นโดรนไปตรงๆ เพราะตรงนี้ไม่มีลม ซึ่งเราก็พบว่าโดรนยังบินสูงขึ้นได้เรื่อยๆ เราหยุดบินที่ความสูง สี่สิบห้า เมตร แม้ยังอยู่แค่กลางๆของหน้าผา ใจไม่กล้าเลยหยุดอยู่แค่นี้ เพราะกลัวถูก Bird Attack หรือนกโจมตี แต่แค่นี้ก็แสดงให้เห็นว่าเจ้า ดี เจ ไอ Neo จิ๋วแต่แจ๋วใช่ย่อย จากจุดนี้เราปั่นออกจากทางสายย่อยที่เงียบสนิท สู่ถนนที่เริ่มมีรถสัญจรไปมาอย่างเบาบาง โดยมีแนวเขาทะลุขนานไปทางขวา วิวทิวทัศน์ที่นี่ต้องบอกว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่เขาทะลุ จนเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในโลกนิยาย เหนือจินตนาการ สวยทุกมุม สวยจนต้องร้องซื้อตลอดเวลา สวยกว่าทุกๆที่ที่เคยไปมา ต้องบอกว่าเส้นทางนี้คือที่สุดจริงๆ ปั่นต่อไปเรื่อยๆ จะเข้าสู่ถนนสาย สี่หนึ่งสามเก้า ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่พาเราเข้าสู่ตำบลบ้านเขาทะลุ พอเข้าสู่ถนนเส้นนี้ก็จะมีร้านอาหารให้เราได้แวะฝากท้อง ในตอนที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับศีรษะ พออิ่มได้ที่เราก็มุ่งหน้าต่อไปบนถนนสายนี้ ถนนสาย สี่หนึ่งสามเก้า เป็นถนนที่ตัดเข้าตรงกลางระหว่างแนวเขาสองด้านของเขาทะลุ ภาพที่ได้เห็นคือกำแพงธรรมชาติขนาดยักษ์ที่ขนาบข้างเราทั้งซ้ายและขวา และในยามที่แสงอาทิตย์สาดส่องลงมา ทำให้เราได้เห็นพื้นผิวของภูเขาเหล่านี้อย่างชัดเจน แตกต่างไปจากช่วงเช้าที่เห็นเป็นเพียงซิลูเอตสีจางๆ กลับเข้าสู่สี่แยกเขาทะลุ คราวนี้เราเลี้ยวซ้ายไปชมวิวทางทิศใต้ของตัวเมืองเขาทะลุกันบ้าง เราลองขึ้นโดรนตรงลานข้างถนนสายหลักของชุมชน เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันว่าชุมชนแห่งนี้อยู่ใกล้กำแพงยักษ์ขนาดไหน และถนนที่ขนานไปกับกำแพงยักษ์แห่งนี้ พาเรามุ่งหน้าไปสู่จุดใด วิวฝั่งซ้ายในยามบ่ายช่างงดงามไม่แพ้วิวใดๆที่เราได้ปั่นมาตลอดวัน ก่อนเราจะตัดสินใจเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายย่อยอีกสาย ที่จะพาเราย้อนกลับไปยังที่พัก คราวนี้เราเข้ามาอยู่ใจกลางเขตภูเขาอีกครั้ง เป็นเขตภูเขาที่อยู่ด้านหลังฝายน้ำล้นบ้านช่องบอนที่เราพัก ทางช่วงนี้มีเนินให้ไต่ขึ้นลงแบบได้เหงื่ออีกพอสมควร ความชันไม่มาก สูงสุดคือ slope สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ความร้อนและความล้าก็ทำให้เบลอจนลืมกด record เส้นทางในช่วงสุดท้าย เอาเป็นว่าขอแก้ตัวด้วยภาพโดรนเส้นทางขากลับ สรุปผลประกอบการทริปนี้ สี่สิบสาม กิโลเมตร Elevation หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร และ slope สูงสุด สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป และขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขุนเขาล่ำลากันไป
และนี่ก็คือบรรยากาศของเขาทะลุจังหวัดชุมพรนะคะ เห็นไหมคะ สวยจนต้องซื้อปากอย่างที่บอกไปแล้วจริงๆ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้พาน้อง ดี เจ ไอ Neo เนี่ยบินขึ้นไปสูงถึงความสูง สี่สิบห้า เมตร ต้องบอกเลยนะว่าน้องยังไปต่อได้ แต่ว่าคนขับเนี่ยใจไม่กล้าพอ อย่างหนึ่งก็คือกลัว Bird Attack หรือว่านกโจมตีโดรนนั่นเองนะคะ ส่วนระยะทางเนี่ยวันนี้ใจเราไหวที่บินออกไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แต่เชื่อว่าเหลืออีกไกลๆไปได้อีกไกลแน่นอนเลยค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่านะคะสำหรับการทดสอบน้อง Neo ในครั้งแรกวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะย้ายจังหวัดจากจังหวัดชุมพรไปที่ต่อไปแล้ว ซึ่งจะเป็นจังหวัดไหนนั้นไปติดตามในคลิปถัดไปค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ